หนูจะเล่นอะไรเล่น map อะไรเนี่ยเขาเล่น map อะไร
มา เลือกตัวละครที่เราชอบนะคะนี่
โอ้โหอันนี้เราแต่งตัวเองเหรอตัวเนี้ย
ไม่ค่ะ อันนี้คนอื่นเขาแต่งตัว
Ready, go!
<laughs> อ่ะเลือกตัวไหน
หนูคิดได้ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอ๊ะหนูก็ว่า
เออ
นี่ เพราะว่าเป็นคนไทยเหมือนกันเห็นไหม
อ่ะพอวิ่งไปก็เป็นอย่างนี้เหรอ
เขาเนี่ย เห็นไหมเป็นเด็กหญิงเนี่ย คนไทยเราก็ต้องเลือกคนไทยสิเราอยู่ประเทศไทย
อ๋อ โอ้โห ประเทศไทยรวมเลยเนี่ยอุ๊ย
เอ้า
นี่มันไฟหรือกอง
ไม่มีใครเลือกเลยอะ
ไม่เป็นไรอะ
แล้วก็สู้กันเอง สู้กันเอง
ชูอ่ะ
สู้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 
ไป เอา เอาเธอเดทเหรอเมื่อกี้อะ
ไม่เธอไม่ ฉันไม่ได้เดทแต่ว่าฉันก็แค่ตอนนั้นฉันนะเขาไม่มีใครเขาก็จะรีบให้มาอยู่ฉันใช้ฉันเลือกตัวนี้ ฉันชอบมาก ฉันชอบถุงเนี้ย ฉันชอบถุงมือเนี้ยมาก
อืม
อยากลองมากเลยอะถ้าเกิดลองปุ๊บฉัน โอเคเราจะนี่นี่นี่ ยังมี
นี่มันไฟเหรอหรือกองอะไรอะ
อันนี้จะเป็นพอกินปุ๊บเผ็ดจี๊ดค่ะ
เหรอ
เผ็ดจี๊ดลอเรนซ์
นี่มันพริกภูเขาไฟสไปซี่
ไม่ ไม่
ไหนเธออยู่ไหนอะ
ฉันนี่มันยิงไม่ค่อยแม่น ฉันก็เลยจะต้องแบบทำให้ตัวมันหายให้ตัว นี่นี่นี่มันก็จะเป็น
เออเอาสิ
ไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยโดนเพื่อนแทน
เอ้ย
เอ้ยไม่โดน
เอาเหรอ
โอ้ยอีกกี่ปี
เออ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอา
เอ้ย เราชนะ
ชนะสีแดง อ่ะต่อไปอะไรเลือกตัวละครใหม่
เฮ้ย มาเดี๋ยวเรารอเกมจะเริ่มไหมคะเดี๋ยวรอขีดหมดก่อนขีดสีม่วงหมดแล้ว
อวตารไหนดี อ่ะเธอเลือกฝั่งไหนเอาอันนั้นเอาคนนั้นเออ
คนนี้คนนี้เพราะหน้าตาเขาสวยหน้าตาเขาจะเป็นแบบไม่จนไงแต่อันนี้
โอ้ห น้าตาไม่สวย เออเอา
มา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 พวกเราจะต้องจัดการ
อืม
อยากได้ โอ้ย
ไม่แต่ดาบคนไปไหน คนไปไหน เอาไปสับหัวเขาเอา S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 
S S S
A
S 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 S
A A A
S S
A
ไม่โดนเลย
A
เอา
ทำไมชนะเร็วจัง
วิมีเงี่ยง
อุ้ยมีเหงียงเหงียง ทำอะไรอ่ะ
ฉันแค่ดูอวตารเดี๋ยวฉันอาจจะเก็บตังค์ให้มันถึง10,000เพื่อจะซื้อดาบเทพเจ้า
อืม ตอนนี้มีเท่าไหร่มี 5,000
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
มาถึงครึ่งทางแล้ว เอาตัวไหนเอาคนนี้เหรอ
เอาตัวนี้แหละ
แวบ อืม
ตื่นเต้น
อืม
มีคนเลือกก็แค่หนึ่งคนเอง
ต่อสู้
ต่อสู้
ฮึบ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 
ว้าโดนโจมตี
อืมอืม
อุ้ยเย็นๆชื่อเรานี่
เนี่ย
พลังของเราจะแรงมาก
เอาเมื่อกี้แพ้เหรอ
ไม่ชนะ
ตัวละครมีตังค์5,000เอาไป
0 บาท <laughs> Robux 0 บาท Robux อะไม่มีตังค์เลยก็เลยจะต้องเลือกเขาไปก่อน
เอออย่าเพิ่งเดือดร้อนเงินผู้ปกครองหาเงินได้เองค่อยมี Robux
อุ้ย
อ่ะ
มองไม่เห็นเลยอะ ฉันจะยิง เอาไม่ใช่หรอกเย้เอา
เอ้ย เย้
ว่าไหนว่า
เออ หาตัวเองไม่เจอเลยเธอวุ่นวาย ทำไมเขาวุ่นวายจังเลยอ่ะ
ก็เขาอาจจะต่อสู้ ไม่ใช่ชื่อเราอีก สีแดงชนะ
อืมเมื่อกี้เธออยู่สีไหนยังไม่รู้
สีแดง
อ๋อเหรอ
เห็นไหมชื่อเรา
มุมแดงกับมุมน้ำเงิน
หาชื่อเราเนี่ยสีแดง
อ๋อ
โอ้โหสังหารศูนย์ damage ศูนย์
เอาเธอฆ่าไม่ตายสักคนเลยโอเคคนอื่นเขาฆ่าช่วยเหรอ
ไม่เขาแย่งค่ะ
เออทันเขาสิ
โอ้ยก็มันอาจจะเป็นยาพิษพอกินปุ๊บพ่นไฟแล้วมันจะติดไฟใช่ไหมแต่มันอะกำลังทำงานอยู่แล้วเขาอะก็ฟัน
เอ้ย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 เธอเลยไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสเลย
มีโอกาสได้ฟัน
แต่ ฉัน เอ้ยฉันจะเอาตัวนี้คนนี้เลือดน้อยมากเขากำลังจะฟันผู้ชายอีกคนที่เป็นเพื่อนที่เป็นกลุ่มเราด้วย
อืม อืม
อย่ามาฟันอุ้ยโดนฟันด้วย
อืม
อย่ามายุ่งกับไฟอย่ามายุ่งกับ
ยังไม่จับหนูนะ
What?
อ้าวเหรอ เธออยู่ไหน
นี่
อ๋อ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  เธอเป็นตัวอะไรอ่ะผมไม่หวีหัวชี้ฟู
ก็เขาฉันชอบเลือกรวยๆนะอันนี้เป็น Robux หมดเลยดูเดี๋ยวฉันให้ดูชุดเนี่ยมีแต่ Robux อะ5 Robux ไม่มี
อ๋อเขาแต่งตัวแบบใช้ Robux ซื้อเขาคนรวย อืมเอาคนไหน
คนนี้อยู่แล้วเนี่ยเพราะน้องนี่น่ารักอะเห็นไหมเดี๋ยวฉันให้ดูหน้าเห็นไหม
อืม อืม
เนี่ยไม่น่ารักเลย เตรียมตัว ไม่มีคนสู้กันเองนะสิ
เอาเหรอ
เห็นไหมไม่มีใครเลย
เอา
มีแต่เป็นชื่อกลุ่มสีแดงอะเป็นชื่อสีแดง
เอาแล้วจะไปสู้กันเองทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันก็ค่อยพักตัว
อ๋อเหรอฝ่ายตรงข้ามไม่ลงสนามเลยอ่ะ
สงสัยเขาไม่ชอบไงเขาชอบเด็กเบบี
ดันไปเลือกข้างเดียวกันหมด
อุ้ยฉันเลือกคนนี้นี่เพราะว่าเขาแบบเหมือนจะแบบ
เอ้ย
ลิงจ้า เราชอบลิงจ้า
เป็นเสียงพากย์ที่มีเสียงไอประกอบ
แล้วไอเอาเลย
ก็ป่วย
OMG มีคนเลือกเยอะกลุ่มเรามีคนเลือก3คน
OMG เอาสู้เขาให้ได้เลย
นักลงกับเราด้วย
อึบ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 โอ้โห
I just wanna be in love somebody
อืม
somebody
อืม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 
somebody
อืม
somebody
เธออยู่ไหนเนี่ยล่องหนอีกแล้ว ได้ฆ่าใครบ้างยัง
ฆ่าอยู่เนี่ยเห็นไหมชื่อเราอะเย็นๆฆ่า
อ๋ออ๋อเย็นเย็น อืม
ตาย
ตาย
ตาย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  <laughs> เนี่ย อาวุธเราเยอะอาวุธเราเยอะเห็นไหมล่ะตายทั้งคู่วะ
อืม
สรุปเรายังเหลือ เนี่ยเห็นไหมมีคนตายใช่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 อ่ะ
อืม
ไม่คนเดียวเอง
อันไหนดิ
คนนี้
มุมแดงอุ้ยมุมแดง dark มากไปมุมแดงเลยเธอไปยัง
ไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาเหรอ
ไม่ได้ไปก็ขอโทษนะ จะว่าเอาไม่มีใครเลือกอีกแล้วเห็นไหม
เป็นเอกฉันท์ <laughs> อยู่ฝ่ายเดียวกันทั้งหมดจะไปสู้กับ
Uh-oh.
VIP ด้วย
ใคร
ใส่ชุดเป็น VIP แบบปลอมๆความจริงตัวเองก็จนนะ
อืม อืมไปบูลลี่เขาอีก
ไม่ได้บู ไม่ได้บู
อืม
อุ้ยเขาเลือกคนนี้ใส่เรา
<laughs>
<laughs> คนนี้เพราะ
อู้เอาคนเซ็กซี่ โถเอ้ย
พิเศษออบบี้ใครเอารอบพิเศษมา
อืม
I just wanna be alone somebody
เอ้ยทำไมคราวนี้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
somebody ได้เดี๋ยวเล่นรอผู้แข่ง ต่อสู้กับฉัน ดังกว่ามาจริงเนี่ย ว้าวว้า
การวิ่งหนีเขาแทนที่จะสู้กัน
วก็ต่อสู้อยู่อ่ะแล้ววิ่งไปด้วยไงไม่ให้เลือดลด Oh my gosh OMG OMG Oh my gosh สู้จนกว่าจะได้ ว้ายโดนยาพิษ อ้าวจะตายแล้วเลือดลดนะ
กระโดดหนียอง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 
เลือดจะตก ก็ขอหนีก่อน ผูกโอ๊ย
Oh my god.
ผูกคืออะไร
นั่นก็คือแบบเสมอ
อ๋อ อืม
ตัวนี้ใช่ไหมเอาชอบตัวนี้หรือตัวนี้
อ่ะตัวแดงก็ได้ตัวแดง
อันนี้ภาษานี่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 
อืม
รามารัน อารามารันรามารัน
เสียงเพลงประกอบการต่อสู้
รามารัน
สีน้ำเงินชนะ
รามารัน
เมื่อกี้เราแพ้เด็
ไม่
เอาเราอยู่ทีมแดงนะเมื่อกี้
น้ำเงิน ก็แม่ไม่เลือกอะแม่ไม่ชี้
อ๋อเหรอ
แม่ไม่ขยับของตัวเอง
แล้วคนนั้นเสื้อลายเสื้อลาย ว้าว
หรอ แล้วแถมใส่อันนี้เป็นสายฟรีด้วยนะ สามารถซื้อตัวละครได้
อืม
สองคน แม่เลือกได้ดีมากเลยฉันเลือกได้ดีมาก ไม่ มันกำลังโจมตีฉัน
อืม
โดนคืน โดนคืน โดนยาพิษ โดนยาพิษ สลบเลยนะ สลบเลย จ่ายตังค์มา12
อืม
บาทให้เงินมาล้านบาทให้เงินมาล้านบาท
อืม อืม
ล้านบาท ล้าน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 
ล้านขนาดนั้นคือจะไม่เหลือผมสักเส้น
ล้านล้าน
หัวล้าน
ไม่ใช่
อ๋อ
ล้าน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 สีแดงชนะ